เดียวกันนะครับ ไอตอนซื้อคนขายเขาบอกว่าไอไผ่เนี่ยมัน ออกหน่อทั้งปีครับ หน้าแล้งก็ออกนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็พามาดูไผ่ที่ผมปลูกไว้ที่สวนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นไผ่ตงเหมือนกันครับ ไผ่กินหน่อเหมือนกัน เขาบอกว่าชื่อว่าไผ่ตงลืมแล้งเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่บางที่เขาก็เรียกกิมซุง ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันไผ่อะไรแน่ แต่วันก่อนไปดูคลิปของชาวบ้านเขา ลักษณะต้นอะไรมันเหมือนกันทุกอย่างครับ เขาบอกว่าไผ่ตงลืมแล้ง แล้วไอ้กิมซุงก็อย่างเดียวกันนะครับ ไอ้ตอนซื้อคนขายเขาบอกว่าไอ้ไผ่เนี่ยมัน ออกหน่อทั้งปีครับ หน้าแล้งก็ออกนะครับ บอกไผ่ตงลืมแล้งคือหน้าแล้งก็ออกตลอดปี ผมก็ว้าแจ๋วครับแจ๋ว หน้าแล้งก็มีหน่อไผ่กินปกติ หน่อไผ่จะไม่ออก หน้าแล้งจะไม่ค่อยออกนะครับ ก็ตัดสินใจถอยมาหนึ่งต้นเนี่ยนะครับ จำไม่ได้แล้วตอนนั้นมันร้อยเท่าไหร่150 180เลยนี่ครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ3 ปีที่แล้วนะครับ ซื้อมาก็มีอยู่เนี่ยกิ่งเดียวกิ่งนี้นะครับ กิ่งหนึ่งกิ่งกับไอ้ก้านเนี้ยมีแค่นี้แหละครับ ผ่านไป1 ปีครับ ปีแรก แตกมานี่ครับ แตกนี้มาอันหนึ่ง มีแค่นั้นแหละครับ ไม่มีหน่ออะไรเกิดขึ้น ผ่านไป1 ปี พอเข้าปีที่2นี่ครับ ขึ้นนี้มา มี2 อันละครับ ปีที่2ได้มาแค่นั้นนะครับ กิ่งหนึ่ง ผมก็ เห็นเขาตอนได้ แล้วมันปลูกได้ก็เลยเอาลองดูตันอยากจะปลูกสักต้นนึงก็ตอนไว้นะครับ ปรากฏว่าผ่านไปเกือบปีแล้วครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิ่งสนิท สงสัยจะ ไม่เป็นนะครับ มือไม่ถึงขั้นครับ ผ่านไป2 ปี พอครบ3 ปีนะครับ นี่ครับ ได้นี้มาต้นหนึ่งครับ หน่อหนึ่งเนี่ยครับ ผมก็ปล่อยไว้นี่ ปีที่3ได้มาหน่อหนึ่งนั่นแหละครับ สูงตอนนี้ก็น่าจะสัก 6-7 เมตรครับ สมบูรณ์ที่สุดแล้วต้นนี้ นะครับ ผ่านไปเข้าปีที่4ครับนี่ฝนที่4แล้วครับ ปีนี้ ปรากฏว่าได้มาอีก2หน่อครับ นี่ครับ นี่1หน่อใหญ่แล้ว หน่อเล็กกำลังออกมาอีกหน่อนึงครับกำลังออกได้มา2หน่อ เห็นไหมครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าลืมแล้งผมมาดูแล้วลืมแล้งจริงๆครับเพราะตอนที่ผมปลูก พอมาแล้งผมก็ลืมครับเพราะว่าใบไม่มีเลย ตอนปลูกทีแรกลืมไปแล้วครับว่ามีไผ่ตรงนี้ ไอ้ต้นเนี้ย ใบมันร่วงหมด ครับและไอ้ต้นหลักนี่ไม่ต้องพูดที่ กิ่งพันธุ์ที่ซื้อมาไม่มีใบแล้วโกนอยู่อย่างเงี้ยครับ และไอ้หน่อที่แตกขึ้นมาเป็นต้นนั่นนะครับ มันก็ไม่มีใบเลยมีกิ่งอยู่หาแทบไม่เจอครับมองไม่เห็น ก็ลืมไปเลยครับว่าแล้งตอนแล้งก็ลืมไผ่ตงลืมแล้ง เขาว่าอย่างนั้น ที่แท้ความหมายเขาก็คือพอถึงแล้งเราก็ลืมพอหาไม่เจอ <laughs> ว่าไปครับ ก็ ตอนนี้ก็ เข้าปีที่4แล้วครบ3ปีไปแล้วนี่เข้าปีที่4อยู่นะครับก็ได้มาอีก2หน่อ ผมว่าพอจะได้หน่อดีๆก็น่าจะสัก10ปีขึ้นนะครับ แต่เห็นเขาโฆษณาจังครับ8เดือนเก็บหน่อขายได้นะ นี่3ปีเต็มไปแล้วเข้าปีที่4แล้วครับเพิ่งได้มา2หน่อนะครับผมก็กะว่าไอ้2หน่อนี้ก็ จะเว้นไว้นะครับ ผมดูแล้วตอนที่เขาขายเนี่ยเขาบอกว่า ออกหน่อทั้งปี เขาคงลืมจะบอกเขาคงจะลืมไปนะลืมบอกไปว่า ถ้ามีน้ำเยอะๆนะครับรดน้ำเยอะๆออกหน่อทั้งปีนะครับหน้าแล้งก็ออก ก็คือหน้าแล้งก็เอาน้ำมาลดหนักๆก็คงออกทั้งปีอย่างเขาว่านะครับแต่ของผมนี่มันไม่ใช่ ที่มีน้ำลดนะครับพอเห็นบอกว่าไผ่ตงลืมแล้งก็เข้าใจว่า หน้าแล้งมันก็น่าจะรอดเพราะว่าของผมนี่อาศัยน้ำฝนเป็นหลักนะครับตรงนี้ ก็เลยซื้อมาปลูกไว้ดีนะครับเอามาต้นเดียว ถ้ามาหลายๆต้นน่าจะช้ำใจกว่านี้นะครับ เพราะมันหาไม่เจอมันลืมตาแล้งลืมไผ่ตงลืมแล้งครับ ก็ สำหรับไอ้ไผ่ตงลืมแล้งคลิปนี้ก็คง เอามาให้ดูเล่นๆกันแค่นี้นะครับ เผื่อใคร เห็นโฆษณาขายแล้วอยากจะซื้อไปปลูกแล้วเผอิญสภาพพื้นที่เหมือนของผมนี่ก็ เข้าใจไว้เลยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำลดนะครับหน้าแล้ง มันก็จะลืมแล้งไปอย่างที่เขาบอกนะครับลืมไปเลยหาไม่เจอครับเพราะมันแล้ง นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ไอ้ที่เขาโฆษณาขายนี่เขาก็อยากขายของเขานะครับ ไอ้เราก็เข้าใจ ว่ามันจริงก็ซื้อมานะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายอะไรนะครับเพราะว่าปลูกแล้วมันขึ้นก็โอเคครับ ถ้าปลูกแล้วไม่ขึ้นนี่ก็เจ็บหนักนะครับแต่นี่ปลูกแล้วขึ้น ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมก็ปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็ ไม่มานั่งเฝ้าดูมันทุกวันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากก็ปลูกแล้วก็ปล่อยไว้นะครับไม่มีน้ำก็ไม่มีน้ำนะครับ รอมันขึ้นนะครับขออย่าตายมันใช้ได้ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ประสบผล แตกมาแล้ว ปีเข้าครบปีที่3เข้าปีที่4แตกมา2หน่อ นะครับ เพิ่มไปเรื่อย ผมว่าปีหน้านะครับ ฝนหน้า น่าจะได้หลายหน่อน่าจะได้หักหน่อไปชิมนะครับ เพราะเห็นเขาบอกว่าอย่าไว้เยอะเอาไว้เยอะ หน่อมันจะไม่ออกเขาว่างานต้นนะครับผมก็กะไว้สัก4น่าจะไม่เกิน6ต้นนะ ก็ ปีนี้เอาไว้ ปีหน้าอาจจะได้ตัดไปชิมสักสองน้ำหน่อนะครับ ตอนนั้นก็ปล่อยให้มันโตขึ้นไป เดี๋ยวก็จะรอดู ถ้าอร่อยก็ อร่อยอย่างเขาโฆษณาแล้วก็จะขยายเพิ่มเพราะเขาบอกว่า มันหวานนะครับไม่ขมหน่อไผ่ตงลืมแล้งนี่มันหวานไม่ขม ก็จะดูซิว่ามันจะหวานจริงเขาว่าไหมนะครับ ถ้ามันหวานจริงก็จะขยายเพิ่มเลยนะครับ ก็กำลังหาวิธีตอนอยู่ครับเนี่ย แต่มันไม่ออกครับ ไม่มีรากเลย นี่ ก็เดี๋ยวก็ศึกษาต่อไปนะครับ ถ้ามันดีจริงก็จะขยายปลูกเพิ่มหน่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับไผ่ตงลืมแล้งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ